น้ำผึ้ง ณัฐริกา อยู่ก่อนแต่ง เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและนางแบบมากความสามารถที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับคุณน้ำผึ้ง ณัฐริกา และนักแสดงฝีมืออีกคนหนึ่งที่ได้โลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมาอย่างยาวนาน มีผลงานสร้างชื่อเสียงมาอย่างมากมายค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่ใครหลายคนรักและชื่นชอบเป็นอย่างมากนั่นก็คือ น้ำผึ้ง ณัฐริกา ธรรมปรีดานันท์ ปัจจุบันอายุ สี่สิบสี่ ปีค่ะ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นนักแสดงและนางแบบชาวไทยอดีตผู้ประกาศข่าว เธอเป็นบุตรสาวของนายวิชิต ธรรมปรีดานันท์ค่ะ ซึ่งทำงานประจำเกี่ยวกับกฎหมายกับนางเสรีรัตน์ น้ำผึ้งมีพี่น้องทั้งหมด ห้า คน โดยเธอนั้นเป็นบุตรคนที่สาม มีปู่เป็นชาวจีนที่อพยพมายังประเทศไทย ส่วนมารดาของเธอนั้นมีเชื้อสายลาวหลวงพระบาง โดยทางนี้ปกติไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องความรักมากนัก สำหรับนักแสดงชื่อดังน้ำผึ้ง แต่ล่าสุดเจ้าตัวออกมายอมรับตรงๆผ่านทางรายการดังว่า ในตอนนี้อยู่ก่อนแต่งกับแฟนหนุ่มเป้ทิติสิริโสดา น้องชายของป๊อปอาริยาสิริโสดาเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ รักกันมา ยี่สิบ ปี เคยห่วงห่วงมากด้วย โดยเล่าว่าคุณเป้ดูแลกันมา ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ เราสองคนได้เจอกันในงาน ตอนนั้นยังไม่ได้คุยกัน แต่อยู่ในระยะห่าง เราเห็นว่าผู้ชายคนนี้สูงหล่อขาว มันต้องเป็นของเรา อันนี้พูดเล่นในใจนะคะ รู้สึกว่าทำอย่างไรก็ได้ให้เขาเข้ามาคุย ซึ่งมันไม่มีโอกาส หลังจากนั้นก็รู้ว่าเขาพยายามขวนขวายหาเบอร์ของเรา ในตอนนี้ก็หึงลดลงค่ะ แทบจะเป็นคนละคนกันแล้ว ธรรมะช่วยมาก ไม่อย่างนั้นกลายเป็นว่าเราอายุ สี่สิบ แล้ว ถ้าจะมานั่งหึงมันไม่ใช่เรื่องของคนที่มีวุฒิภาวะ เคลียร์ข่าวซุ่มแต่งงาน หลังลงภาพใส่แหวน เธอเล่าเอาไว้ว่าค่ะ